การบำบัดจิต Psychotherapy เป็นกระบวนการที่ช่วยให้ผู้คนสามารถเข้าใจและจัดการกับปัญหาทางจิตใจหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ซึ่งอาจเกิดจากความเครียดความวิตกกังวลภาวะซึมเศร้าหรือปัญหาทางจิตใจอื่นๆ การบำบัดจิตจะช่วยให้ผู้คนสามารถเรียนรู้วิธีในการรับมือกับความรู้สึกเหล่านั้น และส่งเสริมการพัฒนาตนเอง การบำบัดจิตมักจะใช้เทคนิคต่างๆ เช่น การพูดคุยกับนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ การสะท้อนความรู้สึกการฝึกทักษะในการรับมือกับความเครียด หรือการตั้งเป้าหมาย ในชีวิต เพื่อให้ผู้รับการบำบัดสามารถจัดการกับปัญหาที่ตนเองเผชิญอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หากคุณกำลังมองหาข้อมูลเกี่ยวกับการบำบัดเพิ่มเติม หรือต้องการคำแนะนำในการเลือกประเภทการบำบัดที่เหมาะสมก็สามารถถามเพิ่มเติมได้นะครับ หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการบำบัดจิต หรือประเภทต่างๆ ของการบำบัดจิตที่มีอยู่นี่คือลักษณะบางประการที่อาจจะช่วยให้คุณเข้าใจมากขึ้น หนึ่ง การบำบัดด้วยการพูดคุย Talk Therapy เป็นรูปแบบการบำบัดที่ใช้การพูดคุย เพื่อสำรวจความรู้สึกความคิดและพฤติกรรมการบำบัดนี้อาจจะเป็นการพูดคุยกับนักจิตวิทยา จิตแพทย์ หรือที่ปรึกษาทางจิตใจ สอง การบำบัดแบบพฤติกรรม Behavioral Therapy มุ่งเน้นที่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ไม่ดีหรือเป็นอันตรายเช่นการเลิกพฤติกรรมเสพติดโดยใช้เทคนิคต่างๆ เช่นการเสริมแรงเชิงบวก หรือการฝึกฝน สาม การบำบัดด้วยการรับรู้และการปรับปรุงความคิด Cognitive Behavioral Therapy ซี บี ที เป็นวิธีที่เน้นการช่วยให้ผู้ป่วยเข้าใจและปรับเปลี่ยนรูปแบบความคิดที่เป็นลบเพื่อแก้ไขปัญหาจิตใจที่เกิดจากความคิดและอารมณ์เช่นความวิตกกังวล หรือภาวะซึมเศร้า สี่ การบำบัดด้วยการทำให้จิตใจผ่อนคลาย Relaxation Therapy เทคนิคต่างๆ เช่น การทำสมาธิการฝึกการหายใจ หรือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อเพื่อช่วยลดความเครียดและอารมณ์ที่ไม่ดี ห้า การบำบัดด้วยการทำงานกับอารมณ์ Emotion Focus Therapy มุ่งเน้นการเข้าใจและรับรู้ถึงอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในใจเพื่อให้สามารถจัดการกับความรู้สึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ หก การบำบัดในครอบครัวหรือคู่รัก Family or Couple Therapy ช่วยให้สมาชิกในครอบครัวหรือคู่รักสามารถแก้ไขปัญหาภายในความสัมพันธ์ โดยใช้การพูดคุยและการทำงานร่วมกัน การบำบัดจิตสามารถเป็นกระบวนการที่ยาวนานหรือสั้นขึ้นอยู่กับปัญหาที่แต่ละคนเผชิญแต่ละคนอาจจะต้องการวิธีการที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับความต้องการและสถานการณ์เฉพาะของพวกเขา หากคุณกำลังพิจารณาหรือกำลังมองหาผู้เชี่ยวชาญด้านการบำบัดจิตการเลือกประเภทที่เหมาะสมกับปัญหาหรืออารมณ์ที่คุณเผชิญอยู่จะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดจากการบำบัดครับ การบำบัดจิตสามารถมีหลายรูปแบบ และแต่ละประเภทจะมีวิธีการที่แตกต่างกันในการช่วยให้ผู้คนเข้าใจและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตโดยขึ้นอยู่กับลักษณะปัญหาของแต่ละบุคคล และวิธีที่เขาหรือเธอสามารถตอบสนองต่อการบำบัดได้ดีที่สุด นอกจากนี้ยังมีการบำบัดในรูปแบบต่างๆ ที่สามารถใช้ได้ในกรณีเฉพาะเช่น เจ็ด การบำบัดโดยการใช้งานศิลปะ Art Therapy การใช้ศิลปะเพื่อช่วยให้ผู้เข้ารับการบำบัดสามารถแสดงออกถึงอารมณ์ หรือความรู้สึกที่อาจจะยากที่จะพูดออกมาการวาดภาพหรือการทำกิจกรรมศิลปะสามารถช่วยให้ผู้คนรู้สึกได้ว่าตนเองสามารถจัดการกับปัญหาภายในจิตใจได้ แปด การบำบัดด้วยการเคลื่อนไหว Dance Movement Therapy เทคนิคนี้ใช้การเคลื่อนไหวและการเต้น เพื่อช่วยให้ผู้รับการบำบัดสามารถปลดปล่อยอารมณ์ที่สะสมอยู่ภายในจึงเป็นการผลัก